พอแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันละ เห็นบอกว่าแอร์ก็มาเจออุปสรรคครั้งสำคัญเลย ตอนนั้นเนี่ยมันเจอเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนชีวิตเราไปเหมือนกันใช่ไหมฝากเล่าให้ฟังหน่อย
คือเรื่องของมีลูกเนี่ย แต่งงานตอนปีแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าปีนั้นเรายังไม่อยากมีลูก
อืม
สายมูสายความเชื่ออะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลา
ว่ายังไม่พร้อมดูฤกษ์แล้วไม่ดีปีนี้ไม่ดี
ปีแพ้ปีแพ้แบบแพ้แล้วบาปหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างงี้ไม่เอาดีกว่าพอปีถัดไป
อ่า
<laughs> ยังไม่มา2ปีถัดไป <laughs> ยังไม่มีทำไมนะทำทุกอย่างเลย ทำตั้งแต่แบบสายทางเลือกกินวิตามินอาจทำร่างกายแข็งแรงก่อน
อ่า อืม
ออกกำลังกายแผนจีนปักเข็มทั่วร่างเลยพรุนไปหมดแล้วอ่ะยังไม่มากินยาจีนยาหม้อยาต้มยังไม่มี
อืมอืมอืม นี่คือทางโลก ทางสายมูก็ทำ
สายมูก็ทำสายมูปรึกษาหมอหมอดูก็บอกมียา <laughs>
อืม ปรึกษาหมอไม่ใช่หมอสูตินะหมอดู <laughs> เออ
หมอดูก่อนด้วยแล้วก็ มีแผนไทยกินยาดอง
อืม อ่า
กินจนจะเป็นลำยองกินกระเพาะจะทะลุแล้วยังไม่มา
อ่า
จนหมอปัจจุบัน ก็ลองวิธีนี้ก่อนว่าเป็นฉีดเชื้อ
อ่า
ก็ไม่สำเร็จแต่ตอนนั้นก็คาดหวังมากเลยเพราะว่าคุณหมอตรวจมดลูกตรวจสเปิร์มของสามีทุกอย่างปกติเราปกติแข็งแรงมากสามีก็ปกติแข็งแรงมากพอแค่ฉีดเชื้อเราก็เลยมีความหวังมากตอนนั้นก็เลยพอไม่ได้มันก็แบบ
ค่ะ อืม
นอยแบบนอยนอยไปอีกปีนึงจนเรามา
อืมอืม
รู้จักหมออีกท่านหนึ่งที่เป็นหมอเกี่ยวกับทำมีบุตรยากโดยเฉพาะนะคะที่คลินิก
ค่ะ
ก็ไปคุยกันก็ลอง ทำทุกอย่างทำทุกขั้นตอนทำตรวจโครโมโซมทำอะไร เหมือนเดิมอีกแล้วนะว่าแอร์แข็งแรงดีมากสามีแข็งแรงดีมากหมอมั่นใจมากว่าครั้งเดียวติดเพราะว่าดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีปัญหาซีสหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ครั้งนั้นน่ะหลุดไปอีกเป็นแบบติดแล้วด้วย
อืม
ติดแล้วค่าขึ้นสูงมากดีไม่ดีได้ลูกแฝดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะสูงแบบฮอร์โมนสูงมากเลยค่ะ
อา
พอหลุดตอนนั้นน่ะ หมอเลยจับเจาะเลือดเลยปกติเนี่ยมันจะต้อง
อ่ะ
พลาดก่อนสัก 3-4 ครั้ง 2-3 ครั้งเขาถึงจะเจาะเลือดตรวจตัวนี้
อืม
พอเจาะเลือด กลายเป็นว่าเจอว่าภูมิแพ้ชนิดหนึ่งชื่อภูมิแพ้ ANA
เดี๋ยวนะหลายๆคนฟังอย่างนี้นะฟังก็ประหลาดใจภูมิแพ้เกี่ยวอะไรกับการที่ทำให้เรามีลูกยากหรือทำให้เราเหมือนกับต้องตอนนั้นต้องบอกว่าเรียกว่าแท้งหลุดไปก่อนอย่างเงี้ย
อืม ค่ะใช่ใช่
มันเกี่ยวอะไรกันนะ
คือภูมิแพ้ ANA เนี่ยพอเวลาเรากำลังจะตั้งครรภ์อ่ะพอไข่อ่ะมันฝังเข้าไปในมดลูกแล้วเนี่ย มันเข้าใจว่าไอ้ตัวอ่อนของเราเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายแล้วมันก็เลยขับออก
ฮะ
อืม
คือเดี๋ยวก่อนนะคือเหมือนแบบเขาคิดว่า ลูกที่กำลัง
ใช่
เป็นเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยคือคล้ายๆกลไกคล้ายๆอย่างนั้นป่ะ
อ๋อเป็นสิ่งแปลกปลอมอะไรก็ไม่รู้ก็เลยขับออกคือไม่ปรึกษาไม่ปรึกษาจะขับออกทำไม
อ้าว ไม่ปรึกษา <laughs> ไม่ปรึกษากันเลย ปรึกษากันบ้างก็ได้คือก็เลยกลายเป็นว่าทำยังไงก็เลยไม่มีลูกเพราะเหตุนี้
ใช่ ใช่ พอเจอตัวนี้ปุ๊บหมอเขาก็เลยต้องสั่งยาเพื่อให้มันแบบเลือดมันไปเลี้ยงไปอะไรให้มันโฟลว์ให้มันเข้าใจว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
ร่างกายมันแข็งแรงดีมันไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมอะไรเธอไม่ต้องไปขับออกพอเรากินยาที่เราจะต้านภูมิตัวนี้ก็กลายเป็นว่ามีเลือดออก
อืม
มีเลือดออกก็ต้องนอนติดเตียงช่วงท้องไตรมาสแรกอะไอ้ต้องนอนติดเตียงอยู่มันเกือบ2 เดือน
อ่ะโอ้โหอ่ะ
คือห้ามขยับเพราะมีลูกออก
โอ้โห
มีเลือดออก
โหแสดงว่าชีวิตกว่าที่คือต้องผ่านช่วงเวลาที่มันแบบผิดหวังจากการที่เนาะเราก็รอมานานแล้วก็หลุดไปแถมมารู้ว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้ ANA ตอนนั้นถามก่อนว่าเรา ช็อกเราเสียใจไหมกับสองคนกับสามีได้คุยกันยังไงเพราะว่าถ้าเกิดรักษาไม่หายหรืออะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้มีลูกเลย
คือโชคดีว่าคุณหมอคุยรู้เรื่อง
อืม
คือคุณหมออธิบายมาดีมากทำให้เราแบบลดความกังวลคลายกังวลไปได้เยอะแล้วก็คุณหมอดูแลใกล้ชิดมากตอนที่แบบ
อืม
เรากินยาต้าน ANA นี้ใช่ไหมแล้วพอมีเลือดออกน่ะเราเข้าห้องฉุกเฉินคุณหมอกำลังกลับบ้านแล้วว่าคุณหมอจะถึงบ้านแล้วว่าคุณหมอต้องตีรถกลับมาหาเราที่โรงพยาบาลเพื่อมาเช็คแล้วก็ต้องหยุดยา
อืม อืม
ANA นั้นไปแล้วก็ต้องอย่างที่บอกนอนติดเตียงแล้วช่วงนั้นแบบสามีคือดูแลเราแบบเช็ดตัวให้เรา
อื ม อ๋อ
เราต้องนอนแล้วเราต้องแบบต้องฉี่ในโถที่มันรองฉี่บนเตียงอ่ะ
คือไปไหนไม่ได้เลยชีวิตแบบต้องนอนอยู่บนเตียงเท่านั้น
ไม่ได้เลย ใช่ ใช่เลยอ่ะ
มันเหมือนเห็นแล้วเราเห็นเนาะเห็นแบบ ความดีเห็นประทับใจอะไรเขาตอนนั้นมากๆเลยไหม
นี่ต้องพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆนะเนี่ย
อืม <laughs>